สวัสดีครับอยู่กับผมแบกิวเอ่อวันนี้ผมจะมาสอนไอ้เหี้ยบางหาพวกสวัสดีครับผมแบเกียมเอ่อตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติต่างๆแล้วมึงมาเหยียบหัวกูทำไมกูกำลังพูดอยู่ภัยพิบัติต่างๆไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ได้พูดละไม่พูดแม่งละนี่ภัยพิบัติมาแล้วนั่นก็คือสึนามินะไอ้เหี้ยชิบหายละขึ้นที่สูงครับผมบอกเลยแบบนี้จะรอดได้ต้องขึ้นที่สูงเท่านั้นและสึนามิกำลังมาซึ่งไอ้เหี้ยนี่โอ้ my god มันผลักผมลงจากที่ที่ผมยืนอยู่ซึ่งผมไม่พอใจอย่างมากผมเลยเปลี่ยนที่ยืนแต่ผมได้ยินเสียงสึนามิซึ่งผมก็ยังไม่รู้มันจะมามาจากทางไหนเอาได้ไงผมเจอมันแล้วสึนามิน่ะมันจะพัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเอ่อยืนอยู่นั้นมันจะพัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันขวางหน้ามันจะทำให้อาคารนี้ทรุดตัวลงหรือไม่นั่นไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้ my god อันนี้เราอยู่ที่เอ่อฟาร์มเลี้ยงแกะเอ่อมันคือโรงงานผลิตเต้าหู้ของลุงผมเองตอนนี้ผมก็ได้ข่าวทราบข่าวมาจากเอ่อทางวิทยุแล้วว่าจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นกับฟาร์มของลุงชัยของผมนั่นเองซึ่งผมก็ต้องมาปกป้องที่นี่โดยการเอ่อขึ้นที่สูงเพื่อให้ชีวิตผมรอดกูยังเอาชีวิตตัวเองไม่รอดแล้วกูจะเอามีปัญญาอะไรมาปกป้องฟาร์มนี้และภัยพิบัติที่เจอนั่นก็คือโรคห่านั่นเอง เฮ้อมันก็โอ้โหก็คือมันเป็นโรคที่เหมือนโควิดนั่นเองแต่ว่าเราสามารถเพื่อเชื่อแพ้กันได้
What? What the fuck?
เราติดเชื้อนะครับเลือดเราจะลดนั่นเองแป๊บหูฟังหลุดแล้วมึงดันกูลงมาทำไมวะเนี่ยใส่หูฟังอยู่อ่าแมงฮาชิวกันเต็มเลยการหลบซ่อนจากภัยพิบัติอันนี้นะครับเราต้องอย่าอยู่ในที่ชุกชุมไม่งั้นยุงจะกัดนะครับเราต้องอยู่ที่โล่งแจ้งเพื่อการเอ่อเจริญเติบโตที่ดีเพื่อการรับแดดแสงสังเคราะห์ซึ่งถ้าเดินไปเฉียดใครคนหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนติดเชื้อซึ่งเราก็ไม่รู้แล้วหน้าตาเชื้อโรคหานี่ก็เป็นแบบนี้นั่นเองสีม่วงๆนะครับ และตอนนี้น้ำมูกกูมาแล้วในชีวิตจริง โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ คุก เอ่อ คุกสำหรับพวกยุคคิงเดเชียสนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมียุงลายแพร่พันธุ์มากมาย นักโทษในนี้ก็จะจับยุงลายมานั่ง หวย นักโทษในคุกนี้ก็จะจับยุงยา นักโทษในคุกนี้ก็จะจับยุงลาย มา ปิ้งกินกันเพื่อความอยู่รอดนะครับ ผู้คุมที่นี่โดนนักโทษ แดกหมดแล้ว ซึ่งแมวตัวนี้ก็น่าจะเป็นรายต่อไป ที่จะโดนผมแดก แต่ไม่ ตอนนี้คุกที่นี่โดนไฟไหม้ ซึ่งถ้าไฟไหม้ เราต้องห้ามอยู่ในตัวอาคาร แต่ต้องอยู่ที่โล่ง เจอคนกำลังเต้นอยู่ผมเลยเข้าไปสะกิดเขานิดหน่อย ให้เขาให้เขาแบบ ขยับร่างกายแล้วเขาก็ ร่วงลงไป เหตุไฟไหม้แบบนี้ เราควรควบคุมสติและเต้นอย่างโอ้ยเฮียเอ้ยไฟไหม้ ทุกคนกำลังเอ่อ โอ้ my god
หายตัว
เดี๋ยวผมปิง นั่นมันแต่ตอนนี้ผมกำลังหาวิธีเอาตัวรอด จากภัยพิบัติโอ้แล้วทำไมคนนี้เขาโดนเอ่อ เอ่อนักโทษแดกขาแดกแขนไปแล้วแล้วตอนนี้กูกำลังจะตายแล้วกูทำยังไงเนี่ย นี่แหละครับความโหดของคุกที่นี่ คุกสำหรับนักโทษคิงเดเชียส และตอนนี้นี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ไม่มันคือห้างสรรพสินค้า และสเลนเดอร์แมนจากยุคคิงเดเชียสของเรา เราจะตามไปดูชีวิตเขากันนะครับ แล้วตอนนี้มีสองตัว เราจะโดนเขากัดได้เพราะฉะนั้นเราต้องออกไปอยู่จากที่นี่ ถ้ามันพัดเราแล้วนะครับ มาเอ้ยเฮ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 ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลุกก่อนไอ้หนุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ และตอนนี้ก็มีคนคิดเหมือนผม และหัวโล้นเหมือนผมด้วย นี่แหละครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน ผม แชงคูด
ผมแดงแชงส์
หนวดดำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมพูดกันดิ เดี๋ยวเดี๋ยวลุกก่อนไอ้หนุ่มโอเคหนวดดำ ฉันตามล่านายมานานแล้วนายทิ้งบาดแผลไว้ที่หน้าของฉัน ฉันจะตามล่านายเดี๋ยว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 โอ้ my god ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมแล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะไอ้สัตว์ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ